กาญจนบุรี เตือนภัยปิดเทอมอากาศร้อนเกิน 40 องศา อย่าปล่อยบุตรหลานเล่นน้ำขาดผู้ปกครอง เด็ก 4 คน ลงเล่นน้ำแม่น้ำแควน้อย ถูกกระแสน้ำพัดจมหาย ชาวบ้านช่วยได้ 2 เสียชีวิต 1 จากกรณีเหตุการณ์ที่ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์กาญจน์ สำนักงานใหญ่ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า มีกลุ่มเด็กจำนวน 4 คน ลงไปเล่นน้ำที่บริเวณหลังป้อมเชิงสะพานบ้านเก่า ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี แล้วเกิดจมน้ำไป 3 คน ทางเจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือขึ้นมา 2 คน แต่มี 1 คนคือเด็กชายชาตรี อมรเดชนิลญาณ หรือน้องไข่ตุ๋น อายุ 10 ขวบ ได้ถูกกระแสน้ำพัดสูญหายเมื่อช่วงเวลา 17:30 น.ของวันที่ 28 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ระดมทีมนักประดาน้ำในสังกัดมูลนิธิพิทักษ์กาญจน์ ทีมสายน้ำ ทีมชลการ และทีมส่วนกลาง ลงดำค้นหาตลอดทั้งคืน แต่ก็ไม่พบตัว จึงยุติการค้นหาและเริ่มค้นหาในช่วงสายของวันรุ่งขึ้น จนพบศพ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์กาญจน์ ได้รับแจ้งว่าพบศพผู้สูญหายลอยอยู่กลางแม่น้ำแควน้อย บริเวณสะพานวังตะเคียน ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ห่างจากจุดที่จมน้ำประมาณ 5 กิโลเมตร โดยทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการนำศพขึ้นเรือเพื่อนำกลับเข้าฝั่ง จึงแจ้งให้พันตำรวจตรีสำรอง สุพัฒน์อานนท์ สารวัตรสอบสวน สภ.เมืองกาญจนบุรี พร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ทำการชันสูตรพลิกศพในเบื้องต้น เมื่อทันทีที่ถึงฝั่งทางพ่อแม่ของเด็กชายชาตรีได้เดินทางมาดูศพลูกชาย ได้โผล่เข้ากอดร่างอันไร้วิญญาณของลูกชาย ร้องไห้ฟูมฟายด้วยความเสียใจ จากการสอบถามทราบว่า ก่อนเกิดเหตุกลุ่มน้องๆได้ชักชวนกันไปเล่นน้ำคลายร้อน ที่บริเวณท่าน้ำเชิงสะพานบ้านเก่าจำนวน 4 คน ในขณะที่เล่นน้ำกันอยู่ จู่ๆกระแสน้ำได้เกิดไหลเชี่ยวอย่างกระทันหัน ทำให้กลุ่มเด็กๆที่เล่นน้ำกันถูกพัดไปกับน้ำ 3 คน โดยมีเด็ก 1 คนในนั้นได้วิ่งไปตามชาวบ้านได้ช่วยขึ้นมา 2 คน ถูกกระแสน้ำพัดหายไป 1 คน และมาพบร่างที่บริเวณเชิงสะพานวังตะเคียน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสอบถามพ่อแม่และครอบครัว ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต จึงได้มอบร่างให้นำกลับไปทำบุญกุศลตามศาสนาต่อไป และต้องฝากผู้ปกครองในช่วงนี้เด็กปิดเทอม รวมถึงสภาพอากาศร้อนเกิน 40 องศา อย่าปล่อยให้บุตรหลานออกไปเล่นน้ำตามลำพัง มิเช่นนั้นอาจจะต้องสูญเสียเช่นรายนี้อีก ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน